ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตก จ๊อกกระดิ่นแล้วครับ น้ำตกจ๊อกกระดิ่น เดินเข้ามาอีก300 เมตรจะถึงตัวน้ำตก
ขอบที่มีปราสาทอ่ะ เรือ หรือว่าเขาไม่ได้เอาบัตรให้เราเมื่อวาน ปกติถ้าเอาบัตรมาที่จะไว้ตรงนี้เขา
ตังทอนไปเอาเปล่า
ตอนนี้แดดร้อนมากเลย
เอาตังทอนอ่ะเอา ใช่ คือเขาไม่ได้เอาบัตรให้จริงๆนะ
ได้ยินเสียงน้ำตกอะ
และเลยตรงนี้
ทางเดินก็ทางเดินสบายนะทาง
เหมือนน้ำจะเยอะนะ
เราก็จะโค้ง
เดินแบบดีอยู่
เหมือนน้ำจะเยอะด้วยนะ
ไม่ชัน น้ำเยอะได้ยินเสียงน้ำเยอะ
น้ำเยอะย่อมแพ้ไฟ
นี่ไงเรามีจิ้งหรีดฮะมี sound effect เป็นจิ้งหรีด
น้ำตกจ๊อกกระดิ่น
ถ้าอยู่ๆมีช้างโผล่ออกมา
นี่ค่ะ
วิ่ง ไอ้ตัวนั้น
เราก็เดินกันมาเรื่อยๆ จะเจอสะพานและลำธาร
นี้เราน่าจะเดินมาได้สัก
และข้างหน้าก็คือน้ำตกจ๊อกกระดิ่น
ใช่ยกอย่าง
ว้าว น้ำโคตรใสเลย สะพานสูงนะ น้ำใสมากเลย เดินเข้ามา300 เมตร จากป้อม จะเจอน้ำตกจ๊อกกระดิ่น ดินดิน จ๊อกกระหุ้ยน้ำเยอะน้ำเยอะ น้ำเยอะน้ำเยอะ
อ๋อน้ำที่เขาบอกว่าจ๊อกกระดิ่งก็คือน้ำมัน
ไหลมาจากรูหินไง
จากรูหินแล้วแบบ มันมากระทบหินอีกรอบมันก็เลยกระจาย
อุ้ยสวยว่ะ น้ำตกใหญ่มากเลยเนี่ยทำเล่นไป
มันน่าจะลึกแน่ๆเลยอ่ะ
ชื่อเดิมชื่อน้ำตก ก๊อกกระดาน
ที่เดิมพม่าจ๊อกกระดาน
น้ำเย็นลงเป็นตะคริว ชื่อเดิมภาษาพม่าชื่อก๊อกกระดาน ภาษาไทยจ๊อกกระดิ่น สถานการณ์น้ำปกติ น้ำเย็นลงเป็นตะคริว ห้ามรับประทานอาหารห้าม พิงห้ามโยกห้ามขยมราวสะพานเขตปลอดแอลกอฮอล์และบุหรี่ ตอนนี้เล่นน้ำไม่ได้นะครับห้ามเล่นน้ำ น้ำตกสวยมากเลยใหญ่มากเลยหุย ใหญ่โตมโหฬารเลยเนี่ย ดูในทีวีแม่งเล็กนิดเดียวเอง พอให้ของจริงแม่งใหญ่ว่ะ โคตรใหญ่อ่ะ โอ้ อลังการเลย โคตรอลังการเลย น้ำเย็นมากเลย โอ้ ใหญ่เลยอะ เห็นของจริงนี่ใหญ่มากนะครับไม่ได้เล็กๆนะครับเห็นในจออาจจะเล็กแต่ของจริงนี่ใหญ่มากเลย Amazing มากเลยอะบอกตรง น้ำเย็นเลย น้ำใสแจ๋วเลย ดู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  อลังการมากเลยอะ Amazing Thailand จริงๆเลย ตอนนี้ลงมาน้ำตกจ๊อกกระดิ่นครับ น้ำใสมากครับตอนน้ำก็เย็นมากดูโอ้ย ดูครับว่าน้ำเย็นแค่ไหนใสแค่ไหน ดูครับ ดูใสมาก เจ็บเท้ามาเลยหินสวยมากเลย แล้วดูความยิ่งใหญ่ของน้ำตกครับ ดูครับดูใกล้ๆเลยนี่เป็นไง โอ้ย Amazing Thailand เลยโคตรใหญ่ วู้ ใหญ่มาก โคตรหนาวอ่ะ
ไม่ถ่ายด้านหลัง
ว้าว ดูละอองครับความยิ่งใหญ่ เคยเห็นแต่ในทีวีดูเล็กๆแต่พอมาจริงๆใหญ่มากเลยครับ มาเที่ยวกันได้เลยนะครับช่วงนี้คนน้อยมากขอบอก ดูไม่มีคนเลยครับมีแต่พวกเรา จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้หนึ่งนายครับผม ตอนนี้เล่นน้ำไม่ได้นะครับลงมาถ่ายรูปได้อย่างเดียวนะครับ มีปลาด้วยมีปลาด้วยมีปลาด้วย ตอนนี้ก็ ชมน้ำตกจ๊อกกระดิ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกำลังจะเดินทางกลับ อุทยานแล้วครับผม สวยมากเลยครับน้ำตกจ๊อกกระดิ่น ไม่เสียแรงที่มาเลย สุดยอด โอเคครับแล้วเดี๋ยวไงเจอกันต่อดีกว่า บ๊ายบาย